สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้าน ส นะคะ วันนี้นะคะ ตอนเย็นเราก็มาทำบายศรีเล็กนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระนะคะ แล้วก็วันออกพรรษาด้วยนะคะ วันสำคัญนะคะ วันนี้นะคะ ก็หลังจากที่ไปทำงานเสร็จนะคะ มาซ้อมรำ ซ้อมรำเสร็จแล้วก็จะมาทำบายศรีนะคะ ค่ะ กำลังเตรียมนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ เราก็จะมีงานรำนะคะ ถวายปู่เศรษฐีนะคะ ที่วัดป่าห้วยบง แล้วก็จะไปรำถวายปู่ด้วยนะคะ ที่วังปู่ปาริจิตนาคราชของเรานะคะ ค่ะ ก็ทำบายศรีก่อนนะคะ เพื่อจะสองที่นะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้กับแม่บ้านนี้ด้วยนะคะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เยมินา สักกาเรนะ ชยา ชยา ปาริเจตนาคราชมหาลาภัง ปเสฏฐิเมนะ มาตนาโค เอริยาเมตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ โอปาริจิตเพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาคไทยยอไหววางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสังการถวยฟ้า ย่อยืนยังถลังนครบาดาล ย่อยืนยังถลังนครบาดาล สุรเสียงไขตานสิเสินท่านนาคา ปูปาริจิตนิมิตองค์ทรงงาม จำปาดงพงเสือพงสถาน ก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือ สัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม้บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอ ขอมควรโบชา ว่ามาเด้อพระขวัญเอ้ยโอ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษปารภเหตุแห่งองค์ผู้ปาริเจตนาคราช ผู้เป็นปราชญ์เมธี ผู้มีมุขวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าขึ้นยับเกลา เนา นางพระธงทองห้องผาศาสตร์บาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนามาตย์คนเฝ้า ว่าเสินเดือ โอ้ เบิกบาย สี สุขหวานพระโพมีเฮียสู่เมืองแก้วโกปาเสไสวามา เดือ ขวานเอ้ย โอทนา สมสันสวงชิงของคืนพี เป่งเสียงพินเขียนไข่ ใส โย โห ของสนสาวเสือเกื อคุณบุญหนุนนำวอนโปสู่คำนำศรัทธามาโฮมบุญ คุณผู้ดังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่าฟงคา สักการาวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ อ้าวหันเน โยติกาบันสวรรค์แปลงก้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรยานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยปัวปัวปัวปาลิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมฝูงคา ฝูงคาสิผ้าฟอนลงเสินเอิญประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดลวงทลังภายฝ่าวนาว่าแดนสวงปวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไข่ถวายไว้วางเสียน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนาคลาชมหาลาภังปเสทธิเมนามาตนาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริจิต เห็นเพียงพระนาโค เตโชนาคไทย ย่อไหว วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสัก การผวยฟ้า ย่อยืนยังถลังนครบาดาลย่อยืนยังถลังนครบาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา ปูปาริจิตนิมิตองค์ทรงงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือถือสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอ ขอมควรโบ ชา ว่ามาเดอพระขวั นเอ้ยโอ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษปารภเหตุแห่งองค์ผู้ปาริเจตนาคราช ผู้เป็นปราชญ์เมธี ผู้มีมุขามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าขึ้นยับเกลา เนา นางพระธงทองห้องผาศาสตร์บาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนามาตย์คนเฝ้า ว่าเสินดือ โอ้ เบิกบาย สี สุขหวานพระโพมีเฮียโสเมืองแก้วโกปาเสไสวามา ดือ ขวานเอ้ย โอ นานา โสมสันสวงชิงของคืนพี เป่งเสียงพินเทียนไข่ ใส โย โห ของสนสาวเสือเกือกูลบุญนุลนำวอนโปสุคำนำศรัทธามาโฮมบุญ คุณผู้นังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่าฟงคา สักการะวาย ยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ อ้าวหันเน โยติกาบันสวรรค์แปลงก้นมาบอนพระองค์นาคาพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรยานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก้ามองมีตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วเสยอไทยถวยโพ โพ โพปาลิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมห้อมฝูงคา ฝูงคาสิผ้าฟอนลงเสินเอิญประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดลวงทลังภายฝ่าวนาว่าแดนสวงปวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไข่ถวายไว้วางเสียน นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนาคลาชมหาลาภังปเสทิเมนา มาตนาโค เอริยาเมตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ โอปาริจิตเพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาคไทยยอไหววางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสักการถวยฟ้า ย่อยืนยังถลังนครบาดาล ย่อยืนยังถลังนครบาดาล สุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์ทรงงาม จำปาดงพงเสือพงสถาน ก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือ
วัดป่า วัดบ้านนะคะ รำบวงสรวงปู่พรุ่งนี้ อันนี้ก็รำบวงสรวงปู่ปาริจิตพรุ่งนี้ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อจะเสร็จได้นะคะ เวลา 6 โห จะดึกอยู่พอสมควรนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ได้บุญร่วมกันนะคะ FC สวัสดีค่ะ